อ้าว เห็นไหมคะนี่เลย โยงให้ดูแบบนี้เลย นี่คือบะหมี่จับกังนะคะ ต้นตำรับเยาวราชของแท้แน่นอนนะคะ นี่เลยต้องชามแบบนี้ ชามใหญ่แบบนี้ ให้จุกๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เส้นก็เยอะ หมูก็แยะนะคะ จะปรุงก็ได้หรือไม่ปรุงก็ได้นะคะ แต่เราปรุงสาดเข้าไปเลยนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็นี่โยงให้ดูแบบนี้นะคะ ไปกินมาแล้วนะคะ ที่ต้นตำรับเยาวราชนะคะ ไปกินบ่อยมากเพราะมันได้เยอะนะคะ
จับกังของแท้
เกือบเต็มชามเลยนะคะ
original
ชามละ ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนี่ของแท้ต้องมีอาแปะนี่เลยนะคะ original นะคะ นี่เลยนะคะ ไปกินมาแล้ว ท่านไหนอยากไปกินไปได้นะคะ แถวแถวเยาวราชนะคะ แถวแถววัดเล่งเน่ยยี่นั่นเองนะคะ ลงรถไฟฟ้ามานะคะ รถไฟใต้ดินก็แวะไปชิมแวะไปกินได้เลยนะคะ อิ่มแน่นอนนะคะ ชามเดียว ห้าสิบบาทนะคะ อร่อยดีเหมือนกันนะคะ
จับกังของแท้ original